สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกับพี่บอลแล้วก็น้องมิ้นนะครับ วันนี้คุณผู้ชมครับ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
อืม
เรื่องของสุขภาพในช่องปากคุณผู้ชมครับ ใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากเอ่ยเรื่องของปัญหาช่องปาก บางคนมีปัญหาเรื่องฟันผุอีกนี่ปวดโอ้ยปวดปวดปวด ปวดฟันเสียวฟันเจ็บจี๊ดจี๊ดคราบเหลืองจากชากาแฟอีกบางคนเหงือกอักเสบ ทั้งปวดทั้งบวมเลือดออกตามไรฟันนี่เลือดไหลเต็มไปหมดเลย ผู้สูงอายุปวดฟันนอนไม่หลับกังวลใจเหลือเกิน
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะอาชีพไหน
อ่ะ
วัยไหน อายุเท่าไหร่เจอปัญหาแบบเดียวกัน
ทั้งปอดติดเชื้อโรคหัวใจและก็โรคเบาหวานเกิดขึ้นอันตรายมากๆครับถ้าปล่อยไว้เริ่มต้นจากฟันผุ
วายไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมฟันผุอันตรายกว่าที่คิดค่ะ ฉะนั้นมาดูแลฟันของเราดีกว่า เพราะฟันแท้มีแค่ชุดเดียวค่ะ วันนี้ถ้าให้มินแนะนำนี่เลยยาสีฟันสิกขาดีค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรที่รวบรวมเอาไว้แล้วกว่า สิบ ชนิดนะคะ ต้องบอกว่าหลอดนี้เขาผ่านงานวิจัย
อืม
แล้วมีผลทดสอบจากสวทช องค์การระดับประเทศเลยนะคุณผู้ชมค่ะยืนยันการันตีให้แล้วว่าหลอดนี้แหละช่วยลดแบคทีเรียได้และลดอาการเหงือกอักเสบได้จริง
ครับ ใช่แล้ว
นอกจากนี้ยังช่วยลดคราบเหลืองจากชากาแฟ
อืม
ระงับกลิ่นปากได้ เสริมเคลือบฟันให้แข็งแรง ที่สำคัญกลิ่นหอมสเปียร์มินต์ค่ะ
ครับ
หอมสดชื่นยาวนานมากๆ ลดอาการเสียวฟันได้ ย้ำว่าลดเหงือกอักเสบได้จริงด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องช่องปากและฟันอยู่คุณผู้ชม
อืม
อยากจะให้เปิดใจ ลองใช้เพราะหลายคนเขาใช้แล้ว
ใช่แล้ว
เห็นผลจริงรู้สึกได้ว่าเฮ้ยกลิ่นปากน้อยลงนะคะฟันก็ดีขึ้นด้วยแถมเหงือกจากที่มันรู้สึกปวดรู้สึกเจ็บมีอาการอักเสบเหงือกเนี่ยสีไม่ค่อยอมชมพูและออกจะม่วงด้วยซ้ำมันค่อยๆดีขึ้นได้วันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าดูอยู่อายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบ
อ่า อ่ะ
แปดสิบแต่อยากมีอายุฟันแบบวัยรุ่นเออฟันดีแบบคนอายุ
ครับ
ยี่สิบ สามสิบ ก็ใช้ยาสีฟันสิกขาดีสูตรเข้มข้นหลอดนี้ได้เลยค่ะ
เองมีหนึ่งเคสที่น่าสนใจคุณแม่ทิพย์ครับต้องให้คุณผู้ชมไปดูภาพไปดูคลิปวิดีโอกันต้องบอกว่าเคสนี้มีปัญหาหนักมากๆจริงๆน้องมิ้น
ใช่แล้วค่ะแม่ทิพย์เนี่ยเป็นครูวัยเกษียณมีปัญหาเรื่องเสียวฟันค่ะ
อ่ะ
กินของแข็งก็ยากกินอะไรเย็นๆก็ไม่ได้อดกินของอร่อยอย่างไอติมเลยค่ะเพราะอะไรเสียวฟันไม่พอมีแผลในช่องปากด้วยแต่พอใช้สิกขาดีหลอดนี้ปรากฏอาการปวดอาการเสียวต่างๆค่อยๆน้อยลงแผลในช่องปากดีขึ้นและสิ่งที่ได้มากขึ้นกว่าเดิมคือฟันขาวขึ้น
โอ้ โอ้โห อืม โอ้ยดีใจแทนแม่ทิพย์ด้วยยังไม่หมดแม่ทิพย์ครับแม่สวายอันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมอยากให้ดูจริงๆเคสนี้แม่สวายครับมีปัญหาเรื่องฟันเหลืองคุณผู้ชม ดื่มชาเยอะดื่มกาแฟเยอะแล้วสูงวัยจะมีปัญหากลิ่นปาก
อืม เออใช
บาง่ทีไม่รู้ตัวเองน้องมิ้น
ใช่ใช่ใช่
อันตรายนะครับคุณผู้ชมถ้าเราปล่อยปละละเลยไปตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มดูแลตัวเองซะตั้งแต่วันนี้ครับสิกขาดีดูแลได้คุณแม่ใช้เป็นประจำคุณแม่ใช้ต่อเนื่องครับก่อนใช้หลังใช้เห็นเลยสดชื่นขึ้นฟันขาวขึ้นปัญหาปวดในช่องปากเรื่องของอะไรต่างๆดีขึ้นได้เห็นผลชัดเจนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากสองแม่แล้วนะ ยังมีแม่แม่พ่อพ่ออีกหลายๆคนที่ได้ลองใช้สิกขาดีแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
โอ้
เฮ้ย มันดีกว่าที่คิด
อ่ะ
และเห็นว่าเป็นยาสีฟันสมุนไพรแบบนี้นี่ วัยรุ่นวัยทำงานหลายคนก็ใช้เหมือนกันนะคะ เขาบอกเลยว่าเฮ้ยมันสดชื่นมันหอมยาวนาน
ครับ
ใครเป็นสายกินชอบกินของรสจัดส้มตำปูปลาร้าอย่างเนี้ยปกติแปรงฟันครั้งเดียวเอาไม่อยู่
โอ้ยชอบ
แต่ใช้สิกขาเดียวรอบเดียวรู้เรื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ
อืม จัดเลยคุณผู้ชมครับเห็นตัวอย่างใช้กันทั่วประเทศขนาดนี้มั่นใจโปรโมชั่นมาเลยดีกว่าครับหยิบโทรศัพท์เลยกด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 แล้วโทรด่วนครับวันนี้จัดโปรสุดพิเศษยาสีฟันสูตรสิกขาดีเพราะฟันแท้มีเพียงแค่ชุดเดียวจัดคุ้มๆไปเลยสี่คุ้มจุกๆเลยวันนี้คุ้มแรกซื้อสามหลอดคุ้มที่สองแถมไปเลยหลอดใหญ่ๆอีกสามหลอดครับยังไม่พ้อยังไม่พอยังไม่พอคุ้มที่สามแถมฟรีไปเลยครับขนาดนี้เลยสิบกรัมนะฮะถึงสี่หลอดพอไหมไม่พอเอาคุ้มที่สี่ไปอีกครับเราแถมให้ยาสีฟันสูตร
โอ
เท็น plus อีกสิบกรัมรับไปเลยอีกสี่หลอดรวมทั้งหมดนับรวมกันสิบสี่หลอดจากเกือบ สองพัน ไม่ต้องจ่ายครับวันนี้เบาๆเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะย้ำนะคะ อยากยิ้มสวย เหงือกและฟันสะอาดมั่นใจคุณผู้ชม ดูแลให้ดีเพราะฟันแท้มีแค่ชุดเดียวนะคะ